โอเคครับ ก็กับสวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้มาอยู่กับผมที่หน้าเกม Egypt Book of Mystery นะครับ มาจัดหน่อยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเกมนี้ก็ไม่ได้เข้ามาเล่นนานมากนะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้จะแตกดีหรือเปล่านะครับ มาเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ รอบนี้ก็เอาทุนเข้ามาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ แต่ bet แรกนี้ผมจะประเดิมไปที่ bet 50แล้วกันนะฮะท่านผู้ชม มาลองดูซิว่าทุน 1,000 นี่ผมจะไปได้สุดแค่ไหนนะครับสำหรับคลิปนี้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ด้วยนะครับ พูดถึงเกมนี้ส่วนตัวผมอาจจะไม่ค่อยเข้ามาเล่นบ่อยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเป็นเกมที่ปั้นยากพอสมควรนะฮะท่านผู้ชม เกมนี้มีให้ซื้อ free spin ด้วยนะครับ แล้วก็ใช้แค่ scatter 4 ตัวก็ได้เข้าไปลุ้น free game ได้เลยนะครับ มาลองดูซิว่า bet 50 จะเจอกับ free game สักรอบหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม มาไปต่อเลยเพื่อน โอ้โห ขาด10แถว3นะครับ scatter เรียบร้อย โอ้โหเชี่ย นึกว่าจะไม่ลงให้แล้วนะท่านผู้ชม มาลุยกันต่อเลยนะ รอบนี้ผมจะเลือกเป็น 10 คูณ 5แล้วกันนะครับไม่รู้ว่าจะแตกดีหรือเปล่านะ ไปจัดไปครับท่านผู้ชมสำหรับใครสนใจอยากจะเล่นตามก็เข้าไปตามกันได้นะครับ วันนี้ค่า PG ก็แตกดีเหมือนกันนะท่านผู้ชมมาเจอกันในช่วงดึกนะครับ แตกไปแล้วทั้งหมด 2-3 เกมนะครับ ไม่รู้ว่าเกมนี้ผมจะรอดหรือเปล่านะ อย่างน้อยก็บอกเพิ่มสัก 1,000-2,000 ก็โอเคแล้วนะครับ เพราะว่ารอบนี้เอาเข้ามาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ มาขอ 10 แถวแรกเพื่อน ได้เบ้า โอ้โห ขอ 10 ได้เจนะท่านผู้ชมถ้ามานี่คือน่าจะไปต่อได้อยู่นะครับ มาขอหนักๆหน่อยเพื่อน โอ้โห โอเคครับท่านผู้ชมรอบนี้ได้มาที่ 1,260 บาทนะครับ มาลุ้น 2 รอบสุดท้ายกันเลยดีกว่านะครับ จะเด้งมาสัก 2,000 หรือเปล่าท่านผู้ชม ผมว่าถ้าได้ 2,000 ก็โอเคนะ เพราะว่าดูทรงมันไม่ค่อยจ่ายเท่าไหร่นะครับ โอ้โห เรียบร้อยท่านผู้ชม ไปต่อเลยเพื่อน มือเข้าให้ เสกมา วาย วาย วายแถว2 โอเคสวย ต่อเบ้า มาครับท่านผู้ชมรอบนี้ก็ได้มาที่ 1,090 บาทนะครับ ไป รวมยอดนะฮะ ดูซิว่ารอบนี้ได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ เบ็ด 50 บาทนะฮะท่านผู้ชม โอเคครับผมก็บอกมา 2,300 กว่าบาทนะครับ อ่ะ เดี๋ยวขอไปต่ออีกสักหน่อยแล้วกันนะฮะท่านผู้ชมตอนนี้ก็ได้กำไรมาประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับ เอาจริงๆตอนนี้ก็แตกเป้าที่ผมตั้งไว้แล้วนะครับ จะพอตอนนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมขอไปต่ออีกสักหน่อยแล้วกันท่านผู้ชมดูซิว่าจะมีอะไรมาให้ลุ้นอีกหรือเปล่านะครับ แต่ว่าถ้าไปต่อไม่ไหวจริงๆก็น่าจะเลิกนะครับ ฟรีเกมรอบนี้ขอหนักๆหน่อยละกันนะท่านผู้ชม bet 100นะครับอ่ะเลือกเหมือนเดิมแล้วกัน10คูณ5นะท่านผู้ชม ดูซิว่าจะแตกดีหรือเปล่านะครับรอบนี้ขอแก้มือหน่อยละกัน โอ้โหเปิดต่อมาเข้าลาย10ได้มาที่600นะฮะท่านผู้ชม ไม่มีตัวเชื่อมนะถ้า เจลงแถวแรกก็น่าจะไปต่อได้อยู่นะครับ วิดอกนี้สวย ต่อเบ้า วิกรอบทองมาท่านผู้ชมวายลงคู่ขนาดนี้ป๊าบเข้าไปเรียบร้อยโอ้โห 5,280 บาทนะครับวายลงแถว3จัดไปครับท่านผู้ชม สวยได้นิดได้หน่อยเอาหมดเลยนะครับถือว่าเป็นทุนต่อยอดนะที่รอบนี้มันมาดีว่ะท่านผู้ชมบวกมา 6,640 บาทนะครับเหลือตั้ง7รอบสุดท้ายนะ มาจบฟรีเกมนี้ผมพอละนะฮะไม่น่าจะไปต่อแล้วนะภาวนาขออย่าพลาดเลยกันนะครับ โอ้โหตอนนี้เพิ่มคูณเป็น11แล้วนะท่านผู้ชมจะได้ใช้หรือเปล่า ขอจุกๆหน่อยละกัน นานๆทีจะเข้ามาเล่นนะครับถ้าแตกดีก็อาจจะกลับมาย้ำบ่อยนะครับท่านผู้ชมใส่ไปเพื่อน มา จังหวะนี้เคสวย ต่อเบ้า มันต้องแบบนี้ครับท่านผู้ชมโอ้โหเชี่ยดอกนี้ 11,200 กว่าบาทนะครับโอ้โหเบ็ดร้อยแตกดีมากท่านผู้ชม มาลุ้นที่2รอบสุดท้ายนะครับคูณ15จะไปต่อได้หรือเปล่า ไปต่อเถอะเพื่อน จบเลยท่านผู้ชมโอเคครับผมรอบนี้ก็ได้มาประมาณ 22,280 บาทนะฮะท่านผู้ชมหวานเจี๊ยบเลยนะ <laughs> สมกับการรอคอยเลยนะฮะท่านผู้ชมโอเคครับผมก็เอาเป็นว่าพอแค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบเกมนี้คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ